สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ เหมือนว่าอนาคตของเอดูอาร์ เมนดี้ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จะไม่แน่นอนซะแล้วนะครับมีข่าวว่าสิงห์บลูเชลซีพร้อมเสนอเขาเนี่ยให้กับไก่เดือยทองสเปอร์แล้วนะพร้อมที่จะขายทิ้งแล้วสำหรับเอดูอาร์ เมนดี้ อันนี้เป็นสื่ออย่าง 90 มิลนะครับบอกว่าเอดูอาร์ เมนดี้เนี่ยที่เล่นให้กับสิงห์บลูเชลซียิ่งเล่นตอนนี้ยิ่งฟอร์มหลุดไปเยอะนะครับจนทำให้แกรมพอตเตอร์ครับปลดลงจากมือหนึ่งเลยแล้วส่งตำแหน่งให้เกป้าอาริซาบาลากาแทนนะครับ แล้วการมาเล่นฟุตบอลโลก 2022 ในนามทีมชาติเซเนกัลของเอดูอาร์ เมนดี้ครับหวังว่าจะกู้ผลงานก็กลายเป็นว่าขาดสมาธิจนมีส่วนทำให้ทีมเนี่ยแพ้เนเธอร์แลนด์วันนั้น0-2นะครับถือว่าเป็นการตอกย้ำว่าเอดูอาร์ เมนดี้ครับไม่มีที่ยืนในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกต่อไปแล้วฝ่ายบริหารของเชลซีพร้อมที่จะปล่อยทิ้งแบบไม่เกี่ยงปลายทางว่าจะเป็นที่ไหนนะครับแล้วตอนนี้ปรากฏชื่อของไก่เดทองสเปอร์ขึ้นมาว่าเป็นจุดหมายต่อไปของเขาเพราะว่าทางสเปอร์เนี่ยอยากได้ทายาทของอูโกโยริสในวัย 35 ปีซึ่งโยริสเนี่ยค้าแข่งกับไก่เดือยทองมานานกว่า 11 ปีแล้วนะครับ แม้ว่าทางโยริสก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่แต่ก็แค่จบฤดูกาล 2023-2024 ดังนั้นครับเอดูอาร์ เมนดี้กับไก่เดือยทองสเปอร์เนี่ยยังพอมีความเป็นไปได้ส่วนราคาครับอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนะครับพร้อมปล่อยอยู่แล้วสำหรับสิงห์บลูเชลซีถ้าฟอร์มยังหลุดแบบนี้ต่อไปนะครับ พอมีความเป็นไปได้หรือเปล่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม